CYANSKY M23R ไฟฉาย EDC ที่เล็กมากเทียบกับ 21700 diameter พอๆกันแต่ว่าสั้นกว่าเบากว่าพกง่ายจะพกแบบ keychain หรือพกแบบ EDC ใส่ไว้ในกระเป๋าเหน็บไว้ยังไงก็ใช้ง่าย เที่ยวกับคนรู้ใจไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday สวัสดีครับ ไฟฉาย EDC ขนาดเล็กพกพาสะดวก รุ่นล่าสุดจาก CYANSKY M23R 1,450 บาท จากตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย ในแคตตาล็อกมี 3 สี สีดำ สีเขียวอาร์มี่ แล้วก็สีแดง แต่ในเว็บไซต์ของผู้แทนจำหน่ายเห็นมี 2 สี สีเขียวกับสีดำ ไฟฉายเล็กๆแบบนี้มีโอกาสได้ใช้งานบ่อยเพราะว่ามันหยิบง่าย มันจะติดอยู่กับกระเป๋าติดอยู่กับบางทีก็เป็นพวงกุญแจด้วยซ้ำไป กล่องมาเป็นแบบเรียบๆง่ายๆ แต่ดูหรูหราดูมาตรฐานดี High Performance EDC Flashlight สัญลักษณ์แบบนี้ชาร์จด้วย USB Type C แน่นอน เปิดกล่องมาดูกันได้เลย มี Serial Number อยู่ข้างหลังกล่องด้วยนะ มีรับประกัน service อะไรให้เรียบร้อยเลย ในกล่องก็จะเป็นแบบนี้ แกะออกมา ในกล่องไม่มีอะไรละ มีคู่มือ มีตัวไฟฉาย มีแบตเตอรี่ 16340 อยู่ในนี้ 1 ก้อนเรียบร้อย สาย USB Type C สายคล้องมือ Hand Strap อย่างดีเลยนะครับ ไม่ได้เป็นนีโอพรีนยืดๆนะ เป็นไนลอนแน่นๆเลย มีคลิปสแตนเลส2ทาง Lot Number QC O-ring สำรอง 2 ชิ้น เทียบกับภาพ Packing List ในแคตตาล็อกเขาดู คลิปที่เขาให้มาเป็นคลิปสแตนเลส ตำแหน่งที่เขาจัดวางมาให้ใส่คลิปมีตำแหน่งเดียวก็คือด้านท้ายตรงนี้ ด้านท้ายเป็นแม่เหล็กแรงด้วยนะ แรงพอตัวเลย เพราะตัวเขาไม่ได้หนักมากหรอก ไม่หล่นฮะเขย่าประมาณนี้ ก็ยังไม่หล่น รุ่นนี้เขาถอดได้ทางเดียวถอดด้านฝาท้ายไม่ได้แล้ว แนวคิดของไฟฉายใหม่ๆเขาจะพยายามให้ถอดน้อยชิ้นที่สุดเพื่อจะให้กันน้ำได้ผลดีที่สุด มี O-ring มีซีลใส่สารหล่อลื่นมาเรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานแล้วขั้วบวกก็จะเป็นแบบเรียบสีทองทองนี่เคลือบ gold plate เลยเขาจะมี protection มีฉนวนป้องกันขั้วแบตเตอรี่มาเป็นข้อบังคับของโลจิสติกการขนส่งล็อกแบบนี้มากันลั่น แบตเตอรี่เนี่ยเวลาเปิดแล้วแม่เหล็กท้ายจะช่วยให้ไม่หล่นง่ายๆ ต้องตั้งใจที่จะเคาะออกมาพอสมควรแบบนี้ แบตเตอรี่ที่ให้มาในชุดเนี่ยเป็นของ CYANSKY BL 1608 800 มิลลิแอมไซส์ 16340 หาซื้อไม่ยาก ด้านในท่อก็จะเป็นขั้วลบ เป็นสปริง gold plate เหมือนกัน งานผลิตปราณีต วัสดุอลูมิเนียมอลลอย aircraft grade เคลือบผิว hard anodized SA3 ในระดับ military grade เลย โคมของไฟฉายเป็น TIR แบบ Fresnel Fresnel lens เนี่ยเขาจะมีความหนารวมกับแหวน retaining ที่ล็อกตัวนี้ 4.2 มม หนาเลยนะ แต่ก็ไม่หนาจนเกินไปที่จะมาลดทอนกำลังส่องสว่างของแสง emitter หลอดหลักใช้ของ lumiled L1HX เป็น LED ชั้นดีอีกตัวหนึ่งกำลังส่องสว่างสูงสุด 1,200 ลูเมนนะ 12 วัตต์เลย อุณหภูมิสีของแสงเนี่ย 6,500K pattern หรือมุมของแสงในส่วนที่เป็น spot 28 องศา ค่อนข้างจะกว้าง แล้วก็มุมที่เป็นฟลัด120 องศา กว้างมากครับ ระยะส่องสว่างไกลสูงสุดของเขาคือ 110 เมตร ตัวนี้มีไฟแดงมาให้ด้วย ใช้ emitter 2 หลอดเลยนะ ของยี่ห้อ everlight 2835 กำลังส่องสว่างสูงสุด 10 ลูเมน คลื่นความยาวแสง 620 นาโนเมตร แสงดูคมดูชัด มองเข้าหาตัวหลอดเนี่ยจะคมจะชัดจะเห็นได้ไกล คือแสงแดงนี่เป็นแสงที่มักจะรู้สึกว่าเฮ้ยผม หรือว่าผู้บรรยายผู้รีวิวไฟฉายท่านอื่นๆเนี่ยชอบพูดอะไรที่มันย้อนแย้ง สีแดงใช้พลางแต่ว่าเห็นได้ไกล เอ๊ะมันยังไงกัน เห็นได้ไกลคือถ้ามองไปที่ตัวโคมตัว emitter โดยตรงเนี่ยมันเห็นได้ไกลฮะสมมติว่ารถเราเสียอยู่ แล้วเอาตัวนี้วางไว้ที่ท้ายรถเนี่ยนะ คนที่ขับรถมาข้างหลังตรงฝากระโปรงรถ ด้านหลังเนี่ยเขาจะมองเห็นตัวนี้เห็นได้ไกลนะครับ เห็นได้ไกล แต่ว่าถ้าแสงที่ส่องออกไปอย่างเงี้ยส่องออกไปตามพื้นตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ยมันพลางคนที่อยู่ในระยะไกลๆจะมองไม่เห็น มันมี 2 อย่างนะเป็นธรรมชาติเรื่องของคลื่นความถี่ด้วยนะความยาวคลื่นของแสงเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็สีแดงนี้ไม่แดงธรรมดา มีแดงกระพริบด้วยนะ มาดูสเปคแสงแล้วก็ UI ของเขากันเลยแล้วกัน มีปุ่มควบคุมอยู่ปุ่มเดียว action ของเขาก็คือคลิกลงไปทีเดียวจะติดนะ ติดแล้วก็มีไฟ indicator แสดงผลขึ้นมา 3 วินาที กดอีกทีหนึ่งก็ดับ การคลิกเนี่ยต้องคลิกสั้นๆเลยนะ จะปิดก็คลิกสั้นอีกทีหนึ่งก็จะปิดแบบนี้ แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนระดับแสง คลิกสั้นขึ้นมาให้ติดแบบนี้ แล้วก็คลิกค้างไว้ 0.5 วิเขาก็จะเปลี่ยนระดับ low medium high วนอยู่ 3 โหมดปกติแบบนี้ แล้วก็จะมีโหมดที่ต้องใช้การกดพิเศษก็คือกดค้างไว้ 1 วินาที จะเข้ามาที่ Eco 2 ลูเมน หาของใกล้ๆ แล้วก็ใน Eco เนี่ยก็จะมีพิเศษอีกกดค้างไว้ 0.5 วินาที จะกลายเป็นสีแดง 5 ลูเมนสว่างกว่า Eco เมื่อกี้อีก ถ้ากดค้างอีกที 0.5 วิ ก็จะเป็น Red Flash ก็คือเป็นแดงกระพริบหรือ Red Blink เนี่ยนะ เพราะว่ามันกระพริบช้า บางทีเรียก Flash มันจะดูเร็วไปหน่อย เรียก Red Blink ก็ได้ กดค้างอีกที 0.5 วิก็จะกลับมาที่ Eco ของแสงขาวเหมือนกัน ก็คือจะวนอยู่ 3 ตัวนี้ในกลุ่มโหมดนี้นะฮะ ถ้าต้องการปิดก็ปิดไปเลย การเข้าเทอร์โบก็ double click 1 2 ก็เข้าเทอร์โบฮะ1,200 ลูเมนเต็มๆเลย แต่ว่าร้อนนะ ร้อนเร็วแล้วก็ได้แป๊บเดียว ถ้าต้องการใช้ strobe ก็ triple click จะไฟฉายปิดอยู่หรือเปิดอยู่ก็ได้ อันนี้สมมุติว่าปิดอยู่ 1 2 3 เขาก็จะเข้าที่ strobe ถ้าอยู่ที่ strobe กดค้างไว้ 0.5 วิเขาจะเปลี่ยนเป็น SOS SOS เนี่ยจะออก 120 ลูเมน เป็นรหัสสากลที่ใช้ขอความช่วยเหลือกรณีเร่งด่วนกรณีจำเป็นกรณีขั้นอันตรายจริงๆ ไม่ใช่ว่าแค่ไม่มีไฟจุดบุหรี่หรือว่าไม่มีช้อนกินข้าวอะไรไม่สมควรที่จะใช้ SOS นะครับ ค่าแสงต่างๆ ในโหมดที่เขามีมาให้ เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก Eco 2 ลูเมน runtime 150 ชั่วโมง ระยะส่อง 1 เมตร ประมาณ low 25 ลูเมนครับ runtime 20 ชั่วโมง ระยะ2ถึง 17 เมตร ขยับมาเป็น medium 120 ลูเมน runtime 4 ชั่วโมง ระยะ2ถึง 37 เมตร ไปอีกทีหนึ่ง High 350 ลูเมน runtime 1.5 ชั่วโมง ระยะ2ถึง 60 เมตร ต่อมาเทอร์โบ 1,200 ลูเมน runtime 50 นาที แต่ไม่ได้อยู่ที่ 1,200 ลูเมนตลอด เขามีเงื่อนไข discharging curve เขาเนี่ย หรือว่าดูรูปใหญ่อีกทีก็ได้ เส้นสีดำทึบเนี่ยนะครับ คือเทอร์โบ 1,200 ลูเมนจะอยู่ได้ประมาณนาทีหนึ่ง แล้วก็ลดลงมาเหลือประมาณ 600 ลูเมน ลากต่อมาอีกประมาณเกือบเกือบชั่วโมงนะฮะ ไม่ได้เทอร์โบตลอด อันนี้คือ lab test CYANSKY เขาทำมาแต่ field test ที่ผม test เองเนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่ง High High ก็เป็นเส้นประหนาแบบนี้ ก็จะได้ยาวๆเลยนะฮะ 1.5 ชั่วโมง ไม่ค่อย drop แล้วอันนี้ จะมีแต่เทอร์โบเท่านั้นที่ drop ที่ medium ก็ไม่ drop 4 ชั่วโมงเลย แล้วก็ที่ low ก็ไม่ drop eco นี่แน่นอนนะไม่ drop อยู่แล้วลากยาวไปเลย 150 ชั่วโมง ทีนี้มาดูอีกโหมดหนึ่ง ถ้าเราเข้า Eco แล้วเรากดค้างไว้ 0.5 วิ เปลี่ยนเป็นแดง แดงเนี่ย 5 ลูเมน runtime 7 ชั่วโมง สว่างกว่า Eco อีก แล้วกดค้างไว้อีก 0.5 วิเขาจะเข้าที่ Red Flash ก็ 5 ลูเมนเหมือนกัน แต่ runtime เพิ่มเป็น 14 ชั่วโมง เพราะว่าเขาติดครึ่งหนึ่งดับครึ่งหนึ่งทีนี้ทดสอบการกันน้ำเลยตัวนี้มั่นใจแล้วนะว่าปิดดีแน่นอน เปิดระดับประมาณ High เลยนะ เปิดแรงๆเลยลงไปโลดแล่นอยู่ในน้ำได้อย่างสบายๆ IP68 ตามมาตรฐานเขาก็คือลงน้ำลึกไม่เกิน 2 เมตร อยู่ในน้ำได้ไม่เกิน 30 นาที แต่เราก็ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้นะ เผื่อซีลมันเริ่มจะเก่าแล้ว หรือก็อย่าให้ถึงครึ่งชั่วโมงก็แล้วกัน น้ำหนักที่ยังไม่รวมแบตเตอรี่ 30 กรัมเท่านั้นเอง เบามากๆอันนี้ แต่ว่ามันจำเป็นจะต้องมีแบตเตอรี่ด้วย รวมแบตเตอรี่ 16340 ที่เขาให้มาในชุดแล้วเนี่ยก็ 47.5 กรัม ยังไม่ถึงครึ่งขีดเลย ก็ถือว่าเป็นไฟฉายที่มีน้ำหนักเบามาก อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเรื่องของการ lockout ไฟฉายปิดอยู่นะ ก็กดไป 1 2 3 4 เขาจะมีblink ขึ้นมาเป็นสีแดงแบบนี้ แล้วเรากดใหม่ ทีนี้ไม่ติดละ ถ้าต้องการปลดล็อกก็ 1 2 3 4 ก็ติดมาที่โหมดสุดท้ายนะก็ใช้ต่อไปได้เลย ในคู่มือเนี่ยเขายังแจ้งไว้อีกว่าถ้าเผื่อเราเดินทางหรือเราแพ็คกระเป๋าหรืออะไรก็ตาม เราควรจะคลายเกลียวประมาณสักครึ่งรอบเขาจะดับจะช่วยป้องกันได้ดีที่สุดเหมือนถอดถ่านเลยนะ แล้วก็เวลาที่ไม่ได้ใช้นานๆ ในคู่มือเขาก็บอกว่าให้ ถอดถ่านออกแยกเก็บไว้ มาชมแสงจาก CYANSKY M23R Low ในระยะประมาณ 5 เมตร 7 เมตร 8 เมตร ใช้เดินหรือว่าใช้ในห้องไม่ใหญ่มากห้องนอนห้องพักใช้ได้เลยครับ ใช้ได้จริงจังฮะมองเห็นชัดเจนเลย แสงเขาจะมี spot นะแต่ว่า spot เนี่ยจะเป็นวงกว้าง ต่อมาเป็น medium ละสว่างขึ้นอีกพอสมควรเลย ไปได้ไกลเลยนะครับ เห็นถึงตรงบริเวณกำแพงสีขาวด้านในนะประมาณ 25 เมตร ที่ยอดไม้ต้นเล็กเนี่ยประมาณ 15 เมตร ที่ยอดไม้ต้นใหญ่เลยนั้นก็ประมาณ 30 เมตร นี่ก็คือที่ medium กำลังดีเลยครับ ไม่ร้อนด้วย น่าจะเป็นระดับที่ล็อกไว้ใช้งานได้ในเบื้องต้นเลยนะ เปิดอีกทีเป็น high อ๋อ high นี่โอ้โหสว่างมาก ต้นไม้ต้นเล็กเนี่ย 15 เมตร ต้นใหญ่ประมาณ 30 เมตรไกลออกไป ที่กำแพงด้านในก็ประมาณ 25 เมตร แสงกว้างนะกว้างมากกว้างดีเลย ที่ตรงต้นกล้วย 35 เมตร แล้วก็เห็นตั้งแต่พื้นตั้งแต่ก้าวแรกเราวางเท้าก้าวแรกเลยก็จะเห็นขอบแสงแล้ว ปลอดภัยครับไม่ต้องกลัวสะดุด แต่ความร้อนจะขึ้นมาเรื่อยๆช้าๆนะ ค่อยๆมาไม่ได้วูบวาบมาก เดี๋ยวลอง ส่องสถานการณ์จริงให้ดูนะครับ อันนี้คือที่ไฮ ไม่ร้อนนะพออุ่นๆ ถือในมือได้สบายๆครับ ต่อมามาชมกันที่เทอร์โบ เต็มๆเลยฮะโอ้โหระยะไม่ธรรมดาละ30 เมตร 40 เมตร 40 เมตร 50 เมตรยังเห็นเลยนะครับตรงบ้านหลังสีขาวที่อยู่หลังดงกล้วยเห็นตั้งแต่พื้นเลย สวยครับแต่ความร้อนมาเร็วพรวดเลย ร้อนทั่วเลยด้วย อันนี้ก็คือ เทอร์โบครับ คือไฟฉายจิ๋วๆแบบนี้เทอร์โบไม่ได้เหมาะสำหรับการใช้งานในระยะเวลาต่อเนื่องยาวนานนะสัก 30 วินาที 15 วินาทีเนี่ยเราก็รู้แล้วฮะว่าเบื้องหน้าเราอะไรเป็นอะไรสถานการณ์เป็นยังไง หลังจากนั้นเราก็ปรับลดลงมาในระดับปกติได้เดี๋ยวเราดู Eco ก่อน 2 ลูเมนเองอะแต่ว่าใช้ได้จริงจังอ่านหนังสือดูของหาของในระดับเบื้องหน้าเนี่ยใช้ได้เลย ไม่ต้องไปรบกวนใครนะแสงเกลี่ยได้เป็นวงด้วยไม่เป็นดวงด้วยนะส่องห่างจากมือประมาณ 1 เมตรก็ใช้ได้ หรือว่าใช้อ่านหนังสือดูเข็มทิศดูแผนที่ปรับตั้งค่าหลังกล้อง ปรับตั้งค่าในมือถือในอุปกรณ์อะไรต่างๆ ใช้ Eco ได้เลย ถ้าเรากดแช่ไว้เขาจะสลับเป็นแดง ก็เป็นแสงแดงที่พอได้เลยสำหรับในระยะเบื้องหน้าเมตร 2 เมตรเหมือนกัน กดค้างไว้ที่แดงก็มีแดงกระพริบได้ด้วยนะ ส่งสัญญาณได้กระพริบจังหวะเดียวแบบช้าๆแบบนี้นะฮะ ก็ยังมีมาให้ เขามี strobe ด้วยนะฮะ triple click 3 ครั้ง 1 2 3 ก็จะเป็น strobe แบบนี้ CYANSKY M23R เป็นไฟฉาย mini EDC พกติดตัวเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน ขนาดเล็กมากฮะ ถ้าเทียบกับ 21700 แล้วเนี่ย diameter พอๆกันแต่ว่าสั้นกว่าเบากว่า พกง่ายจะพกแบบ keychain หรือพกแบบ EDC ใส่ไว้ในกระเป๋า เรื่องของการชาร์จแบตตามสมัยของไฟฉายยุคใหม่ก็ชาร์จด้วย USB Type C มีสายมาให้แล้วในชุดเขาเนี่ย1เส้นนะเป็น Type A to Type C หรือจะใช้ Type C to Type C ก็ได้ บางทีเราขี้เกียจพกสายไปรุงรังหลายเส้นนะ ก็ชาร์จได้ปกติเลยนะครับ เวลาชาร์จ indicator ก็จะขึ้นเป็นสีแดง เต็มแล้วก็เป็นสีเขียว กระแสชาร์จสูงสุดเนี่ยประมาณ 800 มิลลิแอมป์ถ้าแบตเตอรี่ใกล้เต็มแล้วเขาก็จะลดลงมา ถ้าเหลือน้อยใกล้หมดก็จะชาร์จสูงหน่อย ในขณะที่ชาร์จ เปิดติดไหม เปิดให้ดู ก็เปิดติดเป็นโหมดปกติ low medium high turbo ได้ไหม turbo ก็ไปได้ด้วยนะ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกการจำแสงสุดท้ายเขาเนี่ย โดยทั่วไปแล้วถ้าเป็นในโหมดปกติเขาจะจำ low medium high ปิดที่ low เนี่ย เปิดมาอีกที ติดที่ low นะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะเหมือนมี2 group mode group mode หนึ่งเนี่ยเป็นแสงปกติ low medium high อีกกรุ๊ปหนึ่งจะเป็นกรุ๊ปของ eco กดค้างไว้เนี่ยเมื่อกี้นี้เราจบกันไว้ที่สีแดงกระพริบเขาก็จำที่แดงกระพริบด้วยนะในกลุ่ม Eco เนี่ย เขาจะไม่เป็น Eco ให้เราต้องแตะค้างครึ่งวิเขาจะมาที่ Eco ให้ สมมติทีนี้เราปิดที่ Eco ตรงนี้เลยนะ ไม่ได้ปิดที่แดงกระพริบปิดไป แล้วเปิดกดค้างไว้1วิใหม่ ให้ติดที่ Eco ปรับเป็นแดง แล้วปิดที่แดงแล้วลองเปิดขึ้นมาใหม่ กดแช่1วิ เขาก็ติดที่แสงแดง ถ้าคิดว่าชอบใช้แสงแดงก็ปิดคาไว้ที่แสงแดงแบบนี้พอเปิดขึ้นมาก็ติดแดงเลย เหมือนเป็น memory ซ้อน memory นะ เหมือนกับไอ้ตัวกลุ่มของ Eco เนี่ยเขาเป็น subset ของตัวใหญ่อยู่อีกทีหนึ่ง เป็นผลดีกับผู้ใช้อ่ะทำมาแบบนี้สะดวกมากเลย อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเรียนให้ทราบก่อนก็คือถ้าจะซื้อแบตเตอรี่ 16340 มาสำรองเนี่ยนะท่านต้องดูที่จ่ายกระแส Max Continuous ได้ต่อเนื่องเกิน 3 แอมป์ Max Continuous Discharge เนี่ย 3 แอมป์พอดีแบบเนี้ยใช้ได้แต่ไม่เหมาะเพราะว่าที่เทอร์โบเนี่ยจะออกได้ไม่ค่อยเต็มนะ เพราะเทอร์โบตัวนี้กิน 3 แอมป์นิดๆ บางจังหวะก็เหลือ 3 แอมป์ขึ้นอยู่กับแรงดันที่เหลืออยู่ในก้อนแบตด้วย ถ้าเผื่อสเปคตัวเขาเนี่ยกิน 3 แอมป์แล้วเนี่ยเราควรจะหาแบตสำรอง 5 แอมป์หรือว่า 6 แอมป์ขึ้นไปถึงจะเหมาะสมเอา 3 แอมป์พอดีเนี่ยมันพอดีเกินไปอ่ะ 16340 หาไม่ยากครับ ราคาไม่แพงด้วย ซื้อไฟฉายก็คงต้องดูกันที่หน้าตาที่ความชอบก่อนเนาะสเปคก็ตามมา ถ้าสเปคถูกใจอีกอย่างหนึ่งก็จบละ ราคานี่ไม่หนีกันนะสำหรับไฟฉายคุณภาพแบรนด์ระดับนี้กับราคาขนาดนี้ คุ้มค่าน่าใช้ครับ CYANSKY M23R ขอบคุณ CYANSKY และ Emergency Gear Backpack ที่ส่งของดีๆมาให้ชมกันอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยครับ สวัสดีครับ